อีกไม่กี่วันจะถึงวันวาเลนไทน์ หนุ่มสาวทั่วโลกยกย่องให้เป็นวันแห่งความรัก รวมถึงประเทศไทยด้วย ไม่พลาดที่จะเกาะกระแสไปกับชาวตะวันตก ที่โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะมีการซื้อดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของความรัก คือดอกกุหลาบเป็นสำคัญ ต่อมามีการนำสิ่งของ รวมทั้งของกินที่นำไปใช้ประโยชน์ ใช้กินแทนดอกกุหลาบเพียงอย่างเดียว ล่าสุด บ้านวุ้นสวยที่จังหวัดอุบลราชธานีได้ผลิตวุ้นเค้กที่มีความหมายเกี่ยวกับความรักออกมาวางจำหน่าย สำหรับหนุ่มสาวที่ต้องการซื้อไปมอบให้กัน เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกัน จึงเป็นความรักที่กินได้ในเดือนแห่งความรักนี้ นางสาวพรพันธ์หรือคุณต้อมบุตรราช สาวนักปกครองอำเภอเมืองอุบลราชธานี ที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายวุ้นเค้ก เล่าที่มาการทำเค้กเป็นอาชีพเสริม เพราะพบกับอาจารย์ที่มีความรู้เรื่องการทำวุ้นเค้กที่เดินทางมาทำธุระที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อราวสองปีก่อน และได้รับการถ่ายทอดความรู้ จึงมาใช้ประกอบเป็นอาชีพช่วงเวลาว่างจากงานราชการ โดยไม่มีการเปิดหน้าร้าน แต่ขายผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อบ้านวุ้นสวย ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก เพราะใช้วัตถุดิบอย่างดีมาเป็นส่วนประกอบ และเน้นไม่ใส่สารกันบูด ให้เสียรสชาติ และเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้บริโภคแถมมีราคาไม่แพง ซึ่งวุ้นเค้กหนึ่งปอนด์ เริ่มต้นที่ สามร้อย บาท และมีวุ้นรูปร่างหน้าตาสวยงาม เริ่มต้นที่ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามแต่ขนาดและความยากง่ายตามที่ลูกค้าต้องการ ส่วนหน้าตาวุ้นเค้กก็เป็นวุ้นเค้กแฟนซี คือผู้สั่งทำสามารถเลือกได้ตามความต้องการ จะได้ทำออกมาเป็นรูปอะไรได้ทั้งหมด ทั้งรูปตุ๊กตาสวยงาม รูปสัตว์ รูปยอดมนุษย์ รูปดอกไม้นานาชนิดมีกว่า สามร้อย แบบ ส่วนวุ้นเค้กก็สามารถแช่เย็นเก็บไว้กินได้นาน สี่ถึงห้า วัน สำหรับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์อันใกล้นี้ นางสาวพรพันธ์บอกว่าการทำเค้กวุ้นจะเน้นเป็นรูปดอกไม้ รูปหญิงสาวสวย รวมถึงรูปพวงมาลัยดอกมะลิที่มีคำว่ารักแม่ มียอดสั่งทำเข้ามาค่อนข้างมากแล้ว โดยสั่งผ่าน เฟซบุ๊ก และโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สาม หก สอง หก เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ซึ่งผู้ที่สนใจยังสามารถสั่งได้อีก นอกจากทำวุ้นเค้กทางร้านก็ยังผลิตขนมหวานอาลัว รวมทั้งขนมเทียนไส้เค็มที่รับถ่ายทอดมาจากคุณยาย เนื้อแป้งจึงนุ่มไส้อร่อย จึงเป็นความรักที่กินได้ในวันวาเลนไทน์ แต่ไม่อยากให้หนุ่มสาวคิดถึงแต่เพียงวันวาเลนไทน์ หรือวันแม่เท่านั้นที่จะซื้อสิ่งของเพื่อเป็นการบอกรัก เพราะไม่ว่าวันไหนๆก็เป็นวันสำคัญของชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน